สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รวยหมื่นล้านกับชีวิตติดดิน ซุปตาร์สาวรวยหมื่นล้าน แต่ติดดินใช้ชีวิตชิวๆเดินตลาด โด่งดังจนไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับแม่ชมหรือชมพู่อารยา ซุปตาร์สาวแถวหน้าเมืองไทย ที่ถึงแม้ว่าตอนนี้ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกสามมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว แต่ความสวยของแม่ก็ยังเป๊ะไม่เปลี่ยนทั้งรูปร่างและหน้าตา เป็นไอดอลของใครหลายๆคน ล่าสุดแม่ชมโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรม @ชมมีด meet real girl ที่พาน้องสายฟ้าพายุเดินในซอยร่วมฤดี มีร้านค้าทั้งร้านข้าวโพด และร้านขายลูกชิ้น ติดป้าย Happy Birthday แม่ชมอีกด้วย โดยแม่ชมระบุแคปชั่น #สวยสุดในซอยร่วม ท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักของน้องๆ ความสวยของแม่ แต่งานนี้ก็หลุดโฟกัสความติดดินของแม่ชมกันหน่อยจ้า รวยหมื่นล้านขนาดไหน ก็ชิลติดดิน สมกับเป็นซุปตาร์ขวัญใจของทุกๆคนจริงๆเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ